สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสถานที่เก่าเล่าใหม่ นั่นก็คือที่นี่เลยซากปรักหักพังมิวม็อกมันอ่านว่ามิวม็อกหรือมิดม็อกก็ยังไงก็ช่างเถอะมันก็อ่านอย่างนั้นแหละหรือเอาง่ายๆเลยเราจะมาขั้นมาที่ป่าโฮโลกันดีกว่า นี่ง่ายๆเลยเหตุผลที่ผมพาทุกคนมาที่นี่นะง่ายๆเลยคือตอนเนี้ยเกมมันปรับใหม่ มันปรับให้ที่เนี่ยฟาร์มดีขึ้น อันดับแรกเลย ราคาขยะเห็นไหม จากปกติแล้วเนี่ยราคาขยะมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ผมยังมีอันเก่าอยู่เลย ตอนเนี้ยมันปรับราคาขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย แล้วก็เพิ่ม rate drop ของอะไรพวกเนี้ยให้มันมากขึ้น พวกผงวิญญาณคาพาร์ท แล้วก็หินนั้นเนี่ยออกดีขึ้น แล้วก็จะมีนี่ เข็มขัดมัทล่าแห่งแสงที่ออกดีขึ้นด้วย ก็หลักๆเลยนะจะเป็นอันนี้อีกอันนึงที่ออกง่ายขึ้นกว่าเดิม เป็นความกดป่าไม้ แล้วก็ที่เนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นด้วยในระดับหนึ่งเลยนะจ๊ะ ตัวที่นี่เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะ เพราะว่ามันเป็น monster low tier เนาะเนี่ยเห็นไหม มันใช้ สองร้อยห้าสิบ ในการฟาร์ม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สองร้อยสี่สิบ ก็มาได้นะที่เนี่ย มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเหมือนสมัยก่อนแล้ว ที่เนี่ยค่อนข้างจะโดนปรับ nerf ลงให้ฟาร์มง่ายขึ้นแบบง่ายมากๆของมากที่สุดละ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเนี่ยต้องมาฟาร์มอย่างน้อยสามคนเลยอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราลำบากขึ้นนิดนึง แต่ถ้ามาเป็นยุคเนี่ยแค่คนเดียวก็มาได้แล้ว เพราะของเราเยอะขนาดนี้ แล้วก็เนี่ยเทคนิควิธีการฟาร์มที่เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากกว่าสมัยก่อนละ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราตีเสาเห็นไหมปุ๊บเวลาเสามันตื่นเนี่ยมันจะโดน damage เวลาเรากด skill เนี่ยมันจะโดน damage เสาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ปัจจุบันตอนเนี้ยมันจะไม่โดน damage เสาแล้วเห็นไหมต่อให้เราตีให้ตายยังไงเสามันก็จะไม่โดน damage อย่างนี้ หลังจากเนี้ยเราสามารถฟาร์มโดยการกดเสาได้เลยเขาเรียกว่าอะไรการชนเสาได้เลยโดยที่ไม่ต้องแคร์อะไรนี่เนี่ยจะเหมาะกับการเก็บเวลในระดับหนึ่งเหมือนกันนะถ้าสมมติเรามากันห้าคนแล้วเราก็จองคนละเสาไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะ เพราะเราไม่ต้องแคร์เรื่องการเขาเรียกว่ากลัวเสาแตกอีกแล้ว ส่วนเรื่องเงินสำหรับที่นี่เนี่ยหลังจากที่มันปรับมาเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะดีขึ้นนะ เพราะว่ามันออกพวกของ rare drop อะไรค่อนข้างที่จะง่ายขึ้น จากปกติเนี่ยผมเคยฟาร์มแบบเป็นสิบชั่วโมงเลยนะที่เนี่ยสมัยแต่ก่อนนู้นเนี่ยเข็มขัดวัฒนาไม่เคยออก แต่มาฟาร์มเดี๋ยวเนี้ยออกค่อนข้างง่ายขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่ามันมี rate drop ด้วยมั้งเพราะงั้นนะเราก็จะมาฟาร์มที่นี่สักหนึ่งชั่วโมงนะครับว่าที่เนี่ยมันจะได้เงินเยอะขึ้นจากสมัยก่อนมากขนาดไหนกันเชียว โดยที่ขยะเนี่ยผมพูดคำเดียวเลยว่าขยะที่เนี่ย buff ขึ้นได้เยอะมาก เห็นไหมจากปกติเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้กดใบ drop นะ มันได้สามถึงสี่ชิ้นเลยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยแทบจะได้แค่หนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นไม่รู้จำไม่ได้ คือขยะมันน้อยมาก แต่ในตอนเนี้ยขยะมัน buff ขึ้นแบบ buff ขึ้นสูงมากมันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆ เพราะงั้นถ้าเราแค่กด drop ทองฟาร์มเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรวยแล้ว ถ้าถ้าคุณมีอาร์กิอีกเนี่ยก็จะรวยมากกว่าเดิมอีก แต่ชั่วโมงนี้เราจะมากดแค่ drop ทองพอ ให้เห็นเป็นแบบเป็นออเดอร์ไปเฉยว่าที่เนี่ยมันฟาร์มดีขึ้นแบบเออดีขึ้นจริงๆนะ ประมาณนั้น โอเคไม่เสียเวลาละ ไปฟาร์มหนึ่งชั่วโมงกันเลยดีกว่า เลยนะตอนนี้ก็ฟาร์มครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเรามาสรุปผลกันดีกว่านะนี่เราสามารถเห็นได้เลยนะว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอันนี้แค่ drop ทองนะหรือคือ drop คูณสอง ผมได้ขยะมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหก ชิ้นได้เข็มขัดบาทาร่าหนึ่งอันได้ไอความกดป่าไม้สามผงวิญญาณอีกสี่สิบเอ็ดแล้วก็ได้ของเอาเวกม้าสามชิ้นแล้วก็หินเขียวอีกทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก้อนดิสอีกทั้งหมดสี่ใบอันนี้ไม่นับแล้วก็คาพาร์ทเหมือนจะไม่ออกถ้าจะไม่ผิด โอเคเรามาลองคำนวณเงินกันง่ายๆกันก่อนดีกว่านะในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่กันเชียวนี่แค่ค่าขยะเนี่ยก็ สองร้อย เอ็ม แล้ว ถ้าบวกกับไอ้บัทล่าอีกแล้วก็อันนี้อีกแล้วก็คาพาร์ทอีกในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมสามารถดึงเงินสูงสุดประมาณ สามร้อย เอ็ม บวกๆแน่นอนสำหรับที่นี่แล้วก็อันเนี้ยยังไม่ได้รวมกับคาพาร์ทอีกนะเพราะงั้นเนี่ยที่เนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยยังฟาร์มมอนโหดๆไม่ได้ขอแนะนำนะให้มามิวม็อกได้เลยค่อนข้างรวยไหมเพราะมันได้หินอันนี้ด้วยและหินอันเนี้ยมันหมดตลาดตลอดคนแทบไม่ต้องการซื้อตลอดไอหินอันเนี้ยเพราะว่ามันเอาไปทำหินซ่อมเบลเพราะงั้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะรวยในระดับสูงเลยแหละถ้าเปิดอาร์กิฟฟาร์มก็คือโคตรรวยแต่ก็นั่นแหละมันก็อาจจะยังไม่รวยเท่าพวกอาร์คมานิเทียหรอกแนะนำนะฮะว่าอันนี้ผมมาฟาร์มคนเดียวนะเพราะงั้นได้แค่หมื่นหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะ ถ้าคุณหาตี้ได้สักสามคนอย่างเงี้ยแล้วมาฟาร์มอาจจะได้สักหมื่นสองหมื่นสามก็ได้ใครจะไปรู้ก็นั่นแหละคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายๆนี่แหละเพราะมันเป็นมิวม็อกมันไม่ใช่สถานที่ที่แบบต้องวุ่นวายอะไรขนาดนั้นน่ะใครๆก็ฟาร์มเป็นเปล่าวะแค่จะมาแนะนำเฉยๆว่าที่เนี่ยมันปรับใหม่แล้วมันรวยขึ้นจริงๆ ก็ถ้าใครสนใจอยากมาก็มาได้นะอยากให้คนมาฟาร์มกันเยอะๆมันจะได้มีหินซ่อมเบลลงตลาดบ้างแม่งหมดตลาดไม่รู้จะเอาอะไรซ่อมแล้วเนี่ยก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ตามสูตรนะฮะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายทุกท่านโชคดีโชคดีอู้